ระหว่างสุริยุปราคา สถานีดาวพุธถอยหลังเข้าคลอง สวัสดีคุณคนที่รัก ช่องว่างระหว่างสุริยุปราคาจะยิ่งอยู่ภายในมากขึ้น เมื่อดาวพุธปรากฏกลับจากที่มันมา ในวันที่หนึ่งเมษายน ดาวพุธจะเข้าสู่ระยะถอยหลังเข้าคลองซึ่งจะคงอยู่จนถึง ยี่สิบห้า เมษายน กฎย้อนยุคของดาวพุธทั้งหมดมีผลบังคับใช้ มีความรอบคอบในการให้สัญญา การลงนามในสัญญา และการตัดสินใจที่สำคัญ หากนี่คือสิ่งที่ได้ตัดสินใจและตกลงกันแล้วคุณอาจเห็นความล่าช้าและการดำเนินการแก้ไขหรือไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เพลิดเพลินไปกับการเดินทาง หากคุณไปถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้ว ช่วงย้อนยุคของดาวพุธเหล่านี้มีความสำคัญต่อสุขภาพจิตและความเป็นอยู่โดยรวมของเรา เมื่อเราพบว่าตัวเองกำลังหวนนึกถึง ไตร่ตรอง จดจำ และค้นพบ เรากำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการดูดซึม และประมวลผลเหตุการณ์ การตัดสินใจ และสถานการณ์ทั้งหมดที่นำเรามาถึงสถานที่แห่งนี้ทันเวลา อาจมีปัญหาในช่วงเวลานี้ ที่ทำให้การสื่อสารหยุดชะงัก พบว่าเรากระโจนไปในจุดที่ไม่ควรทำ อย่าหุนหันพลันแล่น และดาวพุธในราศีเมษพูดสิ่งต่างๆที่อาจพิสูจน์ได้ว่าน่าเสียดาย นี่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการอภิปรายสำคัญ เหล่านั้น แต่จงใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือเมื่อเราพยายามทำความเข้าใจ และรวบรวมชิ้นส่วนของชีวิตของเราเข้าด้วยกัน โปรดทราบว่าความสามารถในการจับลิ้นจะยากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงปลายสัปดาห์หน้า เมื่อดาวพุธในราศีเมษพยักหน้ากึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไปยังผู้ปกครองราศีเมษ ดาวอังคารนี่คือตอนที่เมอร์คิวรีรวบรวมความกล้ามากพอที่จะบอกมันอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องขอโทษ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่นี่ก็อาจดูเลอะเทอะเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรานั่งอยู่ที่นี่ ระหว่างสุริยุปราคา เรามีแนวโน้มที่จะตำหนิทุกสิ่งว่าเป็นดาวพุธเมื่ออยู่ในช่วงถอยหลังเข้าครอง และเป็นที่ทราบกันดีว่า รู้สึกเหมือนว่าปัญหาทางเทคนิคทุกประเภทได้สร้างความโกลาหลและความสับสนในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่คุณไม่สามารถมองระยะถอยหลังเข้าครองเหล่านี้แบบแยกส่วนได้ เราเพิ่งมีจันทรุปราคาในลักษณะเดียวกับยูเรนัสที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย และสุริยุปราคาอันทรงพลังในราศีเมษก็อยู่ไกลแค่เอื้อม ไม่ต้องพูดถึงการรวมกันระหว่างดาวพฤหัสและยูเรนัสใน ยี่สิบ เมษายน ไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อสุริยุปราคาอยู่ในแนวเดียวกันที่สมบูรณ์แบบ และมีวัฏจักรของดาวพฤหัสและดาวยูเรนัสใหม่ปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า เปิดใจรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เปิดกว้างและยืดหยุ่น เรายืนอยู่ตรงนี้ในความว่างเปล่า ระหว่างจันทรคติและสุริยุปราคา ราวกับว่าในดวงตาของพายุ บางสิ่งอาจจางหายไป ในขณะที่บางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น ดึงบางอย่างมารวมกัน ในขณะที่บางอย่างก็พรากจากกัน และแม้ว่าเราไม่สามารถเห็นได้ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้จะนำไปสู่จุดใด แต่เราก็ยังคงถูกขอให้ดำเนินการ ราวกับว่าเราทำ บางคนจะรู้สึกเหมือนเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย กิจกรรมและการเปลี่ยนแปลง คนอื่นๆจะรู้สึกราวกับว่า พลังชีวิตของพวกเขา หมดลง พร้อมกับสุริยุปราคาที่กำลังจะมาถึง แต่ตอนนี้เราอยู่ในม่านระหว่างสุริยุปราคา ที่ซึ่งการเปลี่ยนแปลง การบิดเบือนของเวลา และความไม่เข้าใจ สามารถบรรจบกัน และสิ่งที่เราทำได้ คือเดินผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง ดาวพุธถอยหลังเข้าครองในราศีเมษ หนึ่งถึงยี่สิบห้า เมษายน ส่งผลดีต่อ ดูแลกิจการที่ยังไม่เสร็จ มัดปลายที่หลวมนั้นไว้ แก้ไขอย่างรวดเร็วและเสร็จสิ้นโครงการเหล่านั้น ซึ่งรวบรวมฝุ่นและความยุ่งเหยิงในชีวิตของคุณ การขจัดความยุ่งเหยิง ในสภาพแวดล้อมและชีวิตของคุณ ยังคงให้จิตใจของคุณแจ่มใสอีกด้วย ระลึกและจดจำ การเชื่อมต่อกับผู้คนจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาพบกันใหม่ หรือการรวมตัวของชนเผ่า การเชื่อมโยงกันอีกครั้ง สามารถช่วยให้คุณ รวบรวมชิ้นส่วนของชีวิตของคุณไว้ด้วยกัน และยังช่วยให้คุณจำได้ ว่าทำไม คุณถึงอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก ปล่อยไป ดาวพุธอยู่ในราศีเมษ สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ มันชอบเดินทางแบบเบาๆ อะไรที่คุณอยากจะปลดปล่อย และละทิ้ง สิ่งที่คุณแบกรับมานานเกินไป ดาวพุธในราศีเมษ ไม่ค่อยช้าลงแม้จะอยู่ในช่วงถอยหลังเข้าครองก็ตาม แต่นี่คือช่วงเวลาที่ เราถูกขอให้ใช้เวลา ในการถอนตัว ไตร่ตรอง และเชื่อมโยงกับตัวเราเอง การสะท้อนภายในนี้ ช่วยให้เข้าใจชีวิตของเราได้ดีขึ้น และประมวลผลทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ประสบการณ์ และสัมผัสมาจนถึงตอนนี้ ปริศนาอีกชิ้นหนึ่ง ไม่นานหลังจากที่ดาวพุธสร้างจุดรวมที่ด้อยกว่า ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ดาวพุธจะรวมตัวกับเซนทอร์ซีรอน สิบห้า เมษายน นี่เป็นลักษณะที่สำคัญที่สุดที่ดาวพุธจะเกิดขึ้นในช่วงถอยหลังเข้าครอง อย่างที่สองคือการเชื่อมต่อกับโหนดเหนือ เมื่อสถานีดาวพุธตรงไป มันเป็นคำสันธานที่สองในสามคำ ที่ดาวพุธจะทำให้เซรอน ครั้งแรกคือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สอง และ สิบห้า เมษายน สาม พฤษภาคม ความเชื่อมโยงกับเซนทอร์ที่พเนจรนี้ มีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นลายเซ็นของสุริยุปราคาที่กำลังจะมาถึงในวันที่ แปด เมษายน ซึ่งเกิดขึ้นร่วมกับไครอนด้วย ดังนั้นการผ่านหน้าของดาวพุธสามารถช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของสุริยุปราคา ทั้งในสังคมและในชีวิตของเราเอง สุริยุปราคามักชี้ให้เห็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเรา และสิ่งใดก็ตามที่สามารถช่วยให้เราบรรลุความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าสิ่งนั้นคืออะไร และสิ่งนั้นสามารถดำเนินชีวิตของเราได้อย่างไร ควรจะได้รับประโยชน์ และด้วยดาวพุธในภาคที่อาจรวมถึงการทำความเข้าใจถึงถึงความชาญฉลาดในการใช้คำพูดของเรา และสิ่งที่เราใช้เพื่อวัตถุประสงค์ เราใช้คำพูดของเราเพื่อสร้างความเสียหาย ความแตกแยก และความขัดแย้งหรือไม่ หรือว่าเรากล้าใช้คำพูดและความเชี่ยวชาญของเราในการรักษาบาดแผลและรอยแยกเก่าๆอย่างกล้าหาญ